โอละนอ เอาแล้วว่าบุญเอ้ยบุญ บุญขาดได้หอมจันทร์นางจังเสียว บุญบ่ขาดได้เจ้านี่กะซ่างหัวมัน หอมจันทร์นางสิไปนอนคืนฝัน สิไปนอนคืนฝันให้เป็นโรคไข้สั่นอยู่ในมุง โอละนอ นวลนวลเอ้ย เอาละฮานี่ คันฟังเจ้าฟังนี่ผู้พังดอกเป้า ฟังเจ้าฟังนี่ผู้พังดอกเป้า นายผู้ชายมาเว้ามาหลอกมาหลอน กินอิ่มแล้วละกะนอน มันสิตายซั่นบ่ พี่เอ้ยพี่เจ้ากะลูกคนพ่อ ข้อยกะลูกคนแม่ สิไปเกี่ยวหยังกัน พี่หมอลำเจ้าว่าเจ้านอนฝันเห็นนางในบ่อน จังแม่นลิ้นเจ้าอ่อนลอยเล่มันยา ฝันนั่นละฝันเห็นหอมเดินมาเศร้ามือไปใส่ ตื่นขึ้นมาปัดไปเป็นแนวใหม่ นางเศร้าโศกีละมาบ่เป็นอีหลีพุ้นละแม่เราจม นางละกะเฮ็ดคมสมคือแห้งเมากอย อ้ายหมอแคนดึงถอยออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เราสิมาคุมจี สาวนางเจ้าบอกไว้คำพี่ตานมันหวานนอกคมใน ใจนั่นละบ่มีแนววัด บ่มีแนววัด แม่นละพะสิไปฮู้รู้ใจกันจนหลอน บางทีก็ยังหลายดอกเด้อคนเอ่ย พี่เอ้ยพี่คำเว้าของผู้ชาย แม่นไปไผละก็เว้าคงฮู้คน ฉันถามแน่พอโซนยามจะพบเห็นสาว เว้านั่นละเว้าว่าสั่งมึงเด้ สั่งเด้แม่นไผสิไปเว้ามีแต่คันเอาละจังมาแม่นบ่ แม่นบ่มักเจ้าหลายกะดอก คือตอนหลายกะดอก คำนี้ละแน่นอน นี่ละอ้ายนางจึงบ่จริงใจ ขึ้นบันไดเอาเงิน เอาเงิน เอาเงินยื่นเป็นพันล้าน เซ็นสัญญาโอนบ้าน ไปเลยก็ใครแน่โยนกุญแจรถให้กันผู้ละหนึ่งโซ่ พี่หมอลำพี่หมอลำมักบ่มักกะสิอยู่ลองไปจัก 3 เดือน พอนั่นละพอได้เฮือนกับรถ มุนมีก็ตามหน้าเจ้าอย่ามาเว้น กะบ่มีแนวสิแลกเปลี่ยน พี่เอ้ยพี่เจ้าจะมาเวียนกะบ่มีแนวสิแลกเปลี่ยน เวียนกะได้ต่อเวียนแล้วก็บ่ยกให้เสียวได้บ่ละคน พ้นนั่นละพ้นเด้อพี่ละก็ได้ทอพ้น พ้นเด้อพี่ละก็ได้ทอพ้น บ่กอดหอคือท้องเจ้าของมันคือฉัน แม่นไผสิมาพ้น รอไปโดนกว่านี้จัก 3 ปีสิฮู้ข่าว พี่เอ้ยพี่เดียวนี้ยังละบ่เว้า เว้าบ่กะบ่จา ฉันบ่เอาดอกนา กะบ่ว่ายังเฉย ให้ฉันเมือนอนคิด นอนคิด นอนคิดสั่งจากก็คุณพี่คันคุณมาตัวต้มบายนมแล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อย บายนมแล้วก็ปล่อย เกิดเป็นแม่ฮ้างน้อยผู้ใดเราสิรับเลี้ยง หรือหมู่เจ้าเสียวบ่ผัวหนี ซุมมันดีเขาฟันมุนปานมายำ ทำให้อกนางช้ำทรกรรมถิ่มปล่อย ถิ่มปล่อยถอยออกไปแน่พี่อีหนูน้อยสิเป็นนอน ย่านหลวงสาว ย่านหลวงสาวบ่ได้ค่านำเขา เฮามันเป็นคนหญิงเสียมเสียบ่ดีแนวหิวปานใดก็ค่อยถ้าให้เขามาเว้าก่อน เว้าก่อนให้เขามาเว้าก่อน เป็นคำสอนละผู้เฒ่าจำไว้บ่ลืม ทุกสิ่งล้วน ทุกสิ่งล้วนมันเป็นคู่กับกัน มันต้องมากับหวาน ฝนละต้องมากับลม กับลมหมู่ต้มกับน้ำ โอ้ยหญิงชายนี้มีมาเป็นคู่ พี่เอ้ยพี่อยู่ผู้เดียว แต่เจ้าอยู่ผู้เดียว แต่ข้อยมาเสียได้บ่ละหือ ฮู้อยู่แล้ว ฮู้อยู่แล้วตั้งหาคู่สมรส มันเป็นกฎของคนหลีกไปบ่มีผลโดนเลยนั้น ตอนนี้ผิดกันอยู่นิดหน่อย นิดหน่อยปล่อยโอกาสให้บ้างพอสิได้ทบทวน จ่อยและอ้วน จ่อยและอ้วนบ่ทันว่าสิเอาไผ จ่อยและอ้วนบ่ทันว่าสิเอาไผ ดูจิตใจสองทาง สองทาง สองทางระหว่างนางกับพี่มันสิดีหรือไม่ เอาไปสิดีบ่ ดีบ่ ขอเวลาก่อนได้แค่คุ้มค่าตาเดียว ฮอดมื้อนั้น ฮอดมื้อนั้นบ่ไปไฮ่ไปนา พี่ละวัด ฮอดมื้อนั้นบ่ไปไฮ่ไปนา ค้ำแต่ขาแนวเดียว ค้ำแต่ขาแนวเดียว แม่นไผสิไปเว้าบ่สะแตก ฮอดเขาก็ตามใจนางบ่ว่า พี่เอ้ยพี่บ่สะแตกฮอดเขาก็ตามใจนางบ่ว่า หาเล่าตีซอกไตกะมันสิได้กี่หน ฮู้อยู่แล้ว <laughs> หาเล่าตีซอกไตกะมันสิได้กี่หน ซื้อแล้วบ่ ซื้อแล้วบ่ ซุปไก่ตาแบน พี่เอ้ยพี่ ซื้อแล้วบ่ ซุปไก่ตาแดง ให้นั่นละให้หมอแคนไปหาแช่เย็นเอาไว้ หมอแคนเอ้ย อย่าลืมไม้ อย่าลืมไม้ เอามาจักสี่แผ่น หามาบ่ม่วงแกงสิหามเมียนใส่กะโลง บรรยากาศทุ่งนา ธรรมชาติ <laughs> ลำอยู่ข้างกองงัว เหม็นขี้งัวทวนๆ <laughs> หน้าหมอแคนสวน เอาสียาวๆ เนื่องๆ จักหน่อย เอาสวน เอาแคนหลายบ่ใหญ่นำเขาจักเทื่อ <laughs> เตี้ยลง เตี้ยลง เอา ไผอยากฟ้อนลุกขึ้นฟ้อนนำกันเด้อ อาหานี่แม่เอ้ยแม่ เว้าไปละละมาละยาวมันยืด เว้าไปละละมาละยาวมันยืด แต่เปิดปงไว้ความเว้าแห่งหลาย ขยายหัวก่อน หัวก็บ่รอก่อนสอนตัวบอนเด่นหัวนั่นนาบ่ เด้อแม่ได้รอสักสาม สักสลานนาจนมาอีก จักน้อยสิฮอดตี 5 อีก จักน้อยสิฮอดตี 5 หาบ่อนมาเสียง เล็งหันเด้อ เล็ง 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 เด้อแม่โห ก่อนสำคัญนำกะละวันนี้ พี่มีก่อนต้องมี ก่อนต้องลำก่อนสอนแข่งละแสดงบาทบ่บ่ลำเข้าใส่กัน โอ้ แดดๆ จังสิหาบักหุ่งมาตำเนาะ ใส่บักกอก ใส่บักเขือเคีย บักเขือเลน แซ่บเป็นตาหน่าย อ้าว ฮานี่แม่ฮะ เอ้ยแม่ หันเดิกแต่จะมาพอปานนี้ ลำกลางเว็นก็ว่าเดิกคือเก่า <laughs> อาจารย์บ่ได้เขียนกลอนลำกลางเว็นหน่อยจักกลอน กลอนใดขึ้นก็มีแต่ว่าเดิก อาหานี่แม่ฮะ เอ้ยแม่ คันเดิกจะมาพอปานนี้ คันเดิกจะมาพอปาน ได้ยินลมพัดตัวละใบตองดังยาว ดังยาว ดังยาว ยาว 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 แคนบ่าวบ่ห่างดังเจ้ามวนหู แค่คิดฮอดสู่ คิดฮอดสู่ละบ่ทันเห็น คันแพ้ซาแม่น คำมักมันไหวใจฮ้อน ตั้งละว่าเดิก แม่นเดิกขอนยาม เมื่อเขาเด้อแม่นไปหานอนมี ผู้สอนเด้อแม่นไข่แน่ ผู้หยาบผู้แย่ ผู้หยาบผู้แย่ ผู้หยาบผู้แย่ได้แล้วดันดุนดี กะฟ้าฮ้องพุ่นฟ้าฮ้องพุ่นเด้อกะฟ้าฮ้องผู้พนังคิดเพิ่งหวย อันสาธุคนสวย อันอยู่ตามคนห่าง จังละว่าโศกสร้างลาง อันละสตาของนาง สั่งมาเป็นสร้างลาง สร้างลาง สร้างลางกะสร้างลางกะสร้างลาง ย้อนนั่นเด้อได้ผัวพ่อห่าง พอหาละบุญสร้างแต่เทียนน้ำ ล้นลีไหลโจกลงจากน้ำ ล้นลีไหลโจกลงจากกะไปอดีมามักรับรองทางน้อง จังละว่าเจ้าแม่นต้องลอง อย่าสิเป็นเด้อแม่นเมียสองอยาก ไปเป็นเด้อแม่นเมียสรนอนสอนข้างบอนยาน นั่นเด้อผู้นั้นเด้อ นั่นเด้อยาน นั่นเด้อแต่บอนสักพร สักพอละหินมาบอนดี ปีเดินขอเวลาค่อยใครแน่ยาน นั่นเด้อละแต่แก่ข้างบ้าน ข้างล้านล้านล้วนเยซ้อนผู้คอนที่ควงคอน ทีมควงบักควงไก่หมี คุณนางมีคอยถือเอาค้อน ตั้งละว่าเจ้าแม่นอ่อนหย่อน จ้าสินลักเด้อมันมาละพะนางนอนในบ่อน ในบ่อน ในบ่อน คะในบ่อน คะในบ่อน นั่นเด้อละจะปาทีมค้อน ทีมค้อนละนอนแล้วลักเอา เป่าเจ้าปอละหมอแคนเจ้าเป่า ป๊าด แอวดีคักแอว ใส่พระเป็นตานอนอยู่หน้าบ่ ผีบ่กล้ามาใกล้ <laughs> เป่าเจ้าปอละหมอแคนเจ้าเป่า เป่าเจ้าปอละหมอแคนเจ้าเป่า ปากทับเต้าเล็งเขาเสียงแคนสุดสะแนนสุดสะแนนสุดสะแนนไล่สวะสับลำพรแอนเอานั่นนา นั่นเด้อเอาเด้อแม่ให้แคนโอนตน โอนตนเสียงคอยจังห้องฟ้า ฟาดต้องคำไฟแคนหัว เสียงดังผู้ตึงตัวดังตุ้ม เสียงดังตัวดังตุ้มตุ้มแน่ ตุ้มแน่ ตุ้มแน่ ตุ้มนั่นเด้อบ่ได้แทนแทน แทนธรณีหน้าจังป่า เอาลาหน้ากัน จังนี่สากอนหัวลุงจุง ก่อนหลังแล้วบ่ฟังมันเยินเดิน ไปน่ะสิหาก่อนสอนต่อเดิน ไปน่ะสิหาก่อนสอนต่อเอาละเนาะ ซำนี่สิลงไว้บ่เดิน สิหานวลแขนส่วนไว้ก่อน เท่านั้นนา บ้า เสียงแคน
คักเว้ย
ได้ยินเสียงแคนเป็นตาเฒ่าบ่เป็นเนาะ
<laughs>
เออ เอามีหมอลำก็ต้องมีหมอสอยเด้อ
มีตัว
เออ ก็ต้องสอยให้พี่น้องเขาฟังนำก่อน อ้าว อิหยังก็ก่อนที่เขารณรงค์กัน โอ้ หาเสียงหา
รณรงค์หาสอกหาเสียงเลือกตั้ง
แม่น
โอ้ เจ้าสิลงติหั่นเซาลำ
เออ ว่าซั่น
โอ้ย มันบ่เป็นตาลงปานใดดอก ยายได้ใช้เงินตัว
ใช้เงินแบบใด
ได้ใช้เงินมันเป็นจังซี่เด้
เออ
เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยพัฒนา สมัยนี้สมัยเจริญ
เออ
คันผู้ใดขี้ถี่เงินบ่สมัคร สมัครหยังก็บ่ได้เด้ สมัครฮอดพ่อผู้ใหญ่หรือว่ากำนันจังซี้
โอ้
แม่นสิเสียจักพันจักแสนจักหมื่นว่า
เออ เป็นหยัง
เพิ่นก็บ่ได้ตื่นซุมเพิ่นสมัครอะ เพราะว่าเพิ่นมีงัวหลาย
จังซี้
ว่า
ป๊าด
ค่าให้กินซั่วๆ เงินเพิ่นกระจายทีเนี่ย ฮอดมื้อหาเสียงเอ้ย เพิ่นเลยได้ง่ายซุมมันเพิ่นจ่ายเสียงละพันพู้นเด้
เนาะ
เออ ผู้ที่มาแข่งขันนั่น ซุมมันขี้ถี่นี่ก็ฮอดบ่เสียพอร้อย
เออ
เสียก็เสียหน่อยๆ ก็บัตร 10 บัตร 20 ที่น่ะ
ซั่นแหล้ว
ฮอดมื้อหาเสียงมีแต่ลูกสาวสองคนกับแม่เท่านี้
ว้าย
มันผิดมาตั้งแต่ตอนที่ไปหาเสียง ก็ยังว่า เพิ่นน่ะย้านมันเปลืองค่ายาค่าเหล้า ขึ้นเฮือนใดมีแต่เว้าพี่น้องเอ้ย เอาข่อยแน่เด้อ เอาข่อยแน่เด้อ พะนะ
เขาว่าจังได๋
<laughs> เขาก็ เออ เออ เสี่ยวเจ้าอยู่ดอกอีพ่อพะนะ พอตะลงเฮือนไปเท่านั้นแล้ว เขาบัดแน่บักกอกนำคนเขาสั่ง
นั่น
เฮ้ย กูเจียวหัวปอดมันหยังเท่านี้ เหล้ากูบ่ได้กินนำพ่อกาก
สั่นแหล้ว
แม่นไผเขาจิมามักน่ะ เงินบ่กล้าเสียพอพันแหม
โอ้
แต่เขาลอยนำกันยังเสียเป็นหมื่น <laughs> บาทนี่กันซอย